ฝากกดฟ้า ดา
เมกาเชฟกล้าให้แต่สิ่งที่ดี
ภารกิจพาน้องสาวไปหาลุงดอน อุปสรรคบนถนนหนทางยังไม่ไปไหนไกลจากอีเต้ยอีจันจริงๆค่ะ เราหลงทางไปบ้านของลุงดอน ในขณะที่ป้าแมวใจจดใจจ่ออยากเจอพี่ชายเต็มทีแล้ว แต่ยิ่งขับรถไปลึกเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนว่าเธอจะอดเป็นห่วงพี่ชายไม่ได้เลยล่ะค่ะ เพราะสองข้างทางมีแค่ป่าไม้ที่ดูเหมือนจะไกลจากตัวเมืองออกไป และในระหว่างนั้นเอง ลุงดอนก็คงเฝ้ารอน้องสาวอย่างเงียบๆเช่นเดียวกันล่ะค่ะ
เอ้า ทำไมมันคือเข้ามาไกลแท้วะ
เออ คือไก่นี่ <laughs>
เนอะ
ถูกไหมนี่ ทำไมทางเริ่มไม่คุ้นๆเลย
ทางคือโค้งดีแท้
นั่นดิแม่หนูจะจอด ถามใครดี
บ่มีบ้าน
มันบ่มีบ้านให้ถามดิ
เออ หนูว่าไม่ใช่แล้วแปลกๆละ นะมันจะจอดตรงนี้ถามโทรหาใครก็ไม่ได้นี่
นี่เด้นี่
ฮะไม่ได้
บ้านคนก็คือบ่เห็นมีคน มีแต่บ้าน
นั่นดิ
พี่ บ้านลุงดอนอยู่แถวนี้ไหม บ้านลุงดอนน่ะ จ้า ลุงดอนเก็บขยะนะอยู่แถวนี้ไหม
การเหรอ
ใช่ใช่ใช่ หนูมาถูกไหม
บ้านลุงดอนคนพิการใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
วิ่งไปเนี่ยเป็นเป็นแล้วก็วิ่งเลยลงเนินวัดเนี่ย แล้วก็เป็นทางคอนกรีตเลี้ยวขวา
คอนกรีตเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้ววิ่งวิ่งขึ้นไปปุ๊บ ไปจนเป็นศาลากลางแล้วจะมีทางทางขึ้นเขาไปเลยเป็นทางคอนกรีตอ่ะแล้ววิ่งตรงเลย
เหรอ
ครับถึงตรงนั้นแล้วก็ถึงสามแยกมันจะมีทางเขาใหญ่แล้วก็จะเลี้ยวขวากลับไปหนึ่งบ้านก็จะอยู่ซ้ายมือ
พี่ทำไมไกลกว่าเดิม
พี่
จริงๆจะวิ่งสายนู้นเลยพี่เห็นนะตรง
เอาหนูเลยมาเหรอ
ใช่แต่ไม่สายนี้ก็ได้มันก็คงเข้าไปสายเดียวกัน
อ้าว เหรอ ยายแมววันนี้จะเจอลุงดอนไหมล่ะ
โอ้ยกระปังว่าถึงสิ
เออ
ลงเนินวัดยังไม่เห็นวัดเลย
ไหนวะ ซอย ไม่น่าจะไปถูกอะ โทรหาขอโทรหาพี่กิ๊กก่อนนะ
สุดท้ายแล้วการคลำทางไม่เป็นผล ยิ่งขับยิ่งหลงกันไปใหญ่ อีเต้ยเลยตัดสินใจยกหูขอความช่วยเหลือจากพี่กิ๊ก เพื่อนบ้านใจดีของลุงดอนให้มารอรับเราละค่ะ
ฮัลโหลเต้ย
พี่กิ๊กมารับหน่อย
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
<laughs> หนูอยู่วัดคลองโคเนี่ย
เอาไปทำอะไรไปนู่นแล้ว
เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้อ่ะ หมุด
ตายแล้ว
หมุดมันไปถึงที่ร้านของชำตรงนั้นน่ะ ร้านของชำที่อยู่สี่แยกน่ะ ที่เราเจอกันวันแรกน่ะ มันถึงแค่นั้น
เออ
หนูกลับไปรอตรงนั้นได้ไหม
<laughs> ได้ได้ได้
เออเออแล้วออกมารับหน่อยนะ
ได้
โอเค โอเค จ้าจ้า
จั่งซั้นเพิ่นว่าเพิ่นจำได้เดะ
เยเมเยเมไม่มาเห็นไหมหลงเลย
ขับรถไม่มา
อืม
เอาละค่ะ เราตัดสินใจวนไปยังจุดสุดท้ายที่ จี พี เอส พามาถึง แล้วรอพี่กิ๊กให้มานำทางเราไปยังบ้านของลุงดอน ไม่นานที่จุดนัดพบ พี่กิ๊กก็แว้นมอเตอร์ไซค์มารับเราถึงที่ละค่ะ
หลง น้ำ ฮะ
เลี้ยวขวาลงสิหนู
เลี้ยวขวาอะไร ไปนำไปเร็วๆ
เลี้ยวขวาตรงนี้ไงเลยโรงเรียนไปอ่ะ
เออนำไปโลด
เราบ่อยากกลัวเราไปใส่นำทาง
เออ
อย่าไปไวเด้
ขัวไซหลา
อืมกลัวมึงซอยโรงเรียนหรือเปล่า เราไปนำทางเลย
อ๋อ ตรงนี้ ใช่ปะไม่ใช่ อันนั้นซาเล้งใครปะ
มาแน่รถเข็นคันนึง
นั่นเด้รถเข็นเพิ่นน่ะ
เออนั่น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  อ่า ฮอดแล้ว พลัดพรากกัน
โอ้ นี่บ่บ้านเพิ่น
สามสิบปี
เออในนางอยู่ขนาดนี้
โอ้
เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้แม่นอีหลีว่ะ บ้านเขาอันนั้นเขายกให้หลวงยก
ในที่สุดก็มาถึงบ้านลุงดอนจนได้ ลุงดอนชายผู้มีรอยยิ้มให้กับชีวิตเสมอ แม้โชคชะตาจะอาภัพให้เขาเกิดมาไม่สมบูรณ์ลิ้นไก่สั้น แต่เขากลับไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา เขายังคงต่อสู้ยอมรับและอยู่กับมันอย่างมีความสุข เท่าที่จะเป็นไปได้ วันนี้อีเต้ยนำความหวังหนึ่งเดียว นั่นคือน้องสาวต่างพ่อมาเจอเขา เขายังคงหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ก้มคัดแยกขยะที่เป็นดั่งขุมทรัพย์อยู่เหมือนทุกวัน เพื่อชีวิตที่ต้องดำเนินต่อ แต่ในใจของลุงดอนเองก็คงจะแอบเฝ้ารอวันนี้อยู่บ้าง วันที่จะยืนยันว่าเขาเองไม่ได้ถูกลืม เพียงแต่คำว่าชีวิต ผลักให้พี่น้องต้องห่างกันไปนานเท่านั้นเอง และวันนี้ความห่างไกลนั้นย่นลงมาเหลือแค่เอื้อมแล้วล่ะค่ะ
ลุงดอน สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
อะไรหลงได้ไง
<laughs>
หืม
อย่าว่า สวัสดีครับ
แล้ว
หนูมาหาทำไมนี่วันนี้นี่
<laughs> กันอยู่
ฮะ
โอ้
ไม่รู้
อืม โอ้
แล้วจำรู้หรือเปล่าว่าเจอญาติตัวเองแล้วเนี่ย
เออ
ฮะ
บอกว่ารู้แล้ว
เจอ
รู้ยังว่าเจอญาติตัวเองแล้วเนี่ย
โอ้
ชื่ออะไรนะ
แล้ว เงากู
แมว
เออ
เออ
เกเก
ดีใจเปล่า
กี
ดีนะ
ครับ
โอเค อยากเจอญาติยัง
เจอ
นะเขาอยู่ในรถนู่นน่ะ กินข้าวยัง
แล้ว
พร้อมยัง
อืม
วันนี้พาใครมาหาคนชื่ออะไรรู้ไหม
กันอยู่
ฮะ
โอ้
อุ
เออ
ไม่ใช่
เงา
ฮะ
เงา
แมว
อืม
พาคนชื่อแมวมาหาจำคนชื่อแมวได้ไหม
อืม ได้
ได้
สองมา
พร้อมยัง พร้อมยัง
จำแล้ว
โอเค พร้อมแล้ว โอเค เดี๋ยวไปพามาหากัน <laughs> ไปแม่ อ้าว จำได้เปล่า
เออจำได้ไหม
จำได้ปะ จำได้ปะ
ของก่อนนั้นมัน แล้ว เกิด ว่า ทำไม ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เวรฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น